น้ำหมักผลไม้นะครับ การนำเอาผลไม้สุกมาทำการหมักเพื่อใช้ในการเกษตรเร่งการติดดอกออกผลช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชปลอดภัยต่อผู้ใช้นะครับและไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการสับผลไม้นะครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ เราก็ทำการเติมกากน้ำตาลนะครับต่อไปนะครับทำการเทน้ำลงไปเลยนะครับทำการหมักประมาณ สอง อาทิตย์ก็สามารถนำไปใช้ได้ครับตัวอย่างน้ำหมักผลไม้นะครับที่เราทำการหมักเปรี้ยวเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับประมาณ ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ซึ่งเราจะทำการฉีดพ่นในช่วงเวลากลางวันเพราะว่าปากใบของพืชก็จะเปิดในช่วงนั้น เนื่องจากช่วงนี้นะครับปุ๋ยแพงนะครับควรที่จะทำน้ำหมักไว้ใช้เพื่อลดค่าใช้จ่าย เทคนิคการทำน้ำหมักผลไม้สุกเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำน้ำหมักผลไม้ครับ น้ำหมักผลไม้นะครับคือน้ำหมักที่ได้จากการนำเอาผลไม้สุกมาทำการหมักเพื่อใช้ในการเกษตรครับประโยชน์ของน้ำหมักนะครับก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับช่วยในการเร่งการติดดอกออกผลช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชแล้วก็เป็นน้ำหมักนะครับที่ทำได้ง่ายเนื่องจากวัสดุที่เรานำมาทำนะครับหาได้ง่ายนะครับมีอยู่ตามท้องถิ่นนะครับแล้วก็เป็นผลไม้ที่มีอยู่ในทุกฤดูกาลและน้ำหมักตัวนี้นะครับปลอดภัยต่อผู้ใช้นะครับและไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับ อุปกรณ์นะครับมีผลไม้สุกนะครับมีดนะครับสำหรับสับเขียงสำหรับรองสับกากน้ำตาลนะครับ ก็น้ำเปล่าครับภาชนะหมักพร้อมฝาปิดครับสำหรับผลไม้สุกนะครับเราก็จะใช้เป็นกล้วยก็ฟักทองก็เปลือกสับปะรดใช้ในอัตราส่วนครับผลไม้สุกประมาณสองกิโลครับถ้าเรามีอย่างเดียวเราก็สามารถทำได้ครับหรือถ้าเรามีหลายอย่างเช่นมีมะละกอสุกมีมะม่วงสุกเราก็สามารถนำมาทำการหมักได้ครับอัตราส่วนผลไม้สองกิโลกากน้ำตาลครึ่งลิตรแล้วก็น้ำเปล่าสิบลิตรครับ วิธีทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการสับผลไม้นะครับไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ หลังจากที่เราทำการสับแล้วนะครับเราก็นำมาใส่ภาชนะหมักนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็ทำการเติมกากน้ำตาลครับถ้าเราไม่มีกากน้ำตาลนะครับเราก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงได้ครับแต่เราต้องใช้เยอะกว่ากากน้ำตาลครับ ต่อไปนะครับทำการเทน้ำลงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราทำการคนหรือว่าบีบให้กากน้ำตาลละลายนะครับ ต่อไปทำการปิดฝานะครับเป็นการเสร็จขั้นตอนการทำนะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มทำการหมักประมาณสองอาทิตย์ก็สามารถนำไปใช้ได้ครับเราสามารถเปิดคนได้ทุกวันนะครับวันละหนึ่งครั้ง วิธีนำไปใช้งานนะครับเรานำไปฉีดพ่นหรือจะว่าจะเป็นการราดรดนะครับโดยอัตราส่วนน้ำหมักผลไม้ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรซึ่งเราจะทำการฉีดพ่นในช่วงเวลากลางวันเพราะว่าปากใบของพืชก็จะเปิดในช่วงนั้นเราใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งซึ่งในการใช้งานนะครับเราสามารถนำน้ำหมักที่เป็นแล้วสามารถนำไปขยายต่อได้โดยที่ไม่ต้องนำผลไม้มาหมักอีกเพียงแค่เราใช้น้ำหมักกับกากน้ำตาลและก็น้ำสามารถขยายได้ครับเราสามารถแยกไปขยายได้นะครับโดยอัตราส่วนน้ำหมักหนึ่งลิตรกากน้ำตาลหนึ่งกิโลต่อน้ำสามสิบลิตรน้ำหมักตัวนี้นะครับสามารถเก็บไว้ใช้งานได้เป็นปีเราสามารถขยายได้อีกครับซึ่งการขยายนะครับเราก็จะมีน้ำหมักใช้เรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างนะครับน้ำหมักผลไม้นะครับที่เราทำการหมักไว้นะครับสีของมันก็จะออกเป็นสีจางๆนิดนึงนะครับแล้วก็มีกลิ่นเปรี้ยวเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับเราก็จะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะครับโดยใช้ในอัตราส่วนหนึ่งช้อนหรือว่าประมาณยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบลิตรนะครับเทลงไปในถังนะครับฉีดพ่นครับ ทำการเขย่านิดนึงครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการฉีดพ่นนะครับ ทำการฉีดในช่วงกลางวันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการทำน้ำหมักผลไม้นะครับเป็นวิธีการที่ง่ายและอีกอย่างผลไม้สุกที่เรานำมาหมักก็สามารถหาได้ตามท้องถิ่นของเราแล้วก็มีอยู่ทุกช่วงฤดูกาลนะครับอีกทั้งน้ำหมักตัวนี้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับเป็นประโยชน์ต่อพืชไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนื่องจากช่วงนี้นะครับปุ๋ยแพงนะครับเราควรที่จะทำน้ำหมักไว้ใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับเทคนิคการทำน้ำหมักผลไม้สุกเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ